ยุงฟราวยอร์กหลังคายุโรป สวิตเซอร์แลนด์
นี
เย่
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ
้
ของรายการ Thinkzone Show ค่ะ สนับสนุนโดยยุ้งฟาวยอร์กหลังคายุโรปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่ามันดีอ่ะมันดีจังเลยเฮ้ยมันสุดยอดเลยอ่ะแก
มันเจ๋ง มันสุดยอดมากเลยครับผม
คือเราเนี่ยจะมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันกันค่ะเพื่อให้รู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้โหดร้าย
ใช่ครับ ใช
มันยั่งมีเรื่องดีๆอยู่เสมอนั่นเองนะคะ <laughs> โอเค
<laughs>
วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของความรักของพ่อลูกใช่ไหมแล้วก็เกี่ยวกับรถไฟเหาะด้วย
ใช่ครับผม อืม
เป็นคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยแบบว่าก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆก็เลยสร้างแบบว่ารถไฟเหาะที่หลังบ้านตัวเอง
ใช่ หลังบ้านให้ลูกเล่นโอ้โฮสุดยอดมากๆเลยครับผม
สุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ารถไฟเหาะนี้นะคะ ขนาด 18 ฟุตนะ
อืม 180 ฟุตครับผม
สร้างค่ะ อ๋อลืมศูนย์ไปตัวนึง แสดงว่าน้องออกัสเนี่ยตั้งใจนะคะ
<laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โฮ
นี่คุณพ่อคนนี้ชื่อว่าวิลนะคะแพมเบิลนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยสานฝันแบบว่าของลูกชายให้เป็นจริงค่ะ
ครับผม
โดยการสร้างรถไฟเหาะที่บอกไป 180 ฟุตนะคะ ใช้งบประมาณ 3,500 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
โอ้โฮ
นะคะ
ครับผม
ใช้เวลาสร้างกว่า 300 ชั่วโมงค่ะอันนี้ก็คือจะเห็นว่าภาพนี้ก็คือแบ่งปันทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้นะคะ
อื้อฮือ ใช่ครับ อืม
นี่เป็นแบบว่าระบบ manual นะ คือไม่ต้องใช้เครื่องใช้คุณพ่อแหละลาก
<chuckles> ใช่คุณพ่อแล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปล่อยลูกลงมานะคะ
โอ้โฮแต่ถือว่าคุณพ่อมีความพยายามมากเลยเพราะว่ากว่าจะสร้างได้ขนาดนี้นี่โอ้โฮ
ใช่แล้วเอ้าอู้อู้ อู้ปล่อยแล้วปล่อยแล้วอู้
เอาแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
ผมว่ามันต้องทำยากแน่ๆเลยนะครับใช่
ใช่ใช่จริง แล้วคือแบบด้วยความที่มันเป็น manual คือแบบเขาจะต้องแบบคำนวณให้ดีๆว่าต้องแบบ
ใช่ครับผม เขาต้องให้เป๊ะเพราะว่าถ้าเกิดมีผิดพลาดเนี่ยอาจจะทำให้แบบเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ได้นะ
ใช่แล้วแล้วคือต้องแบบว่าถ้าเผื่อแบบไม่สูงเท่านี้จะลงมาขึ้นเนินนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
คือคุณพ่อเขาก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันมาจากเขาเนี่ยพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ
อืม ใช่ครับผม
คราวนี้ลูกชายเขาพอกลับมาบ้านก็เลย
บ่นๆว่าบ่นๆอืม
คุณพ่อครับคือผมไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะว่าทำไมแบบว่าทำไมเราไม่สร้างแบบว่ารางรถไฟเหาะของเราเองเลยล่ะคะพ่อ
อา หลังบ้านอะทำไมไม่สร้างเลย
คุณพ่อก็แบบ
เออใช่เนาะ
ทำไมเนาะ
อืม
คิดไม่ออกเลยหาเหตุผลให้ลูกไม่ได้
ใช่ก็เลยสร้างรถไฟเหาะหลังบ้านขึ้นมาเองเลย
สุดยอดแล้วเขาก็บอกว่าคือแถวหลังบ้านก็ว่างไง
ใช่โอ้โฮเหลือพื้นที่เยอะนั่นเอง
เยอะจริงๆนะถึงสร้างรถไฟเหาะได้ขนาดนี้
ครับ ก็เลยไม่รู้จะเอามาทำอะไรเลยสร้างรถไฟเหาะให้กับลูกๆนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นคุณพ่อที่สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โฮเพราะว่า
ใช่นะแต่ถึงแม้แบบ
สร้าง300ชั่วโมงนี่คือว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับหลายวันเลยนะ
โอ้ 300 ชั่วโมงวันหนึ่ง24ชั่วโมงประมาณแบบว่า10กว่าวันนะเกือบ20 วันได้นะ
ใช่ครับ อืมใช่เยอะมาก
แล้วคือการทำเนี้ยแบบมันใช้แรงใช้กำลัง
ใช่แล้วมันยากครับต้องคำนวณให้ดีๆด้วย
หาความรู้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าน้องๆแบบอยู่บ้านแล้วบอกคุณพ่ออยากได้รถไฟเหาะอยากได้รถไฟเหาะไปอ้อนคุณพ่อ
ครับผม
คือมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างนั้น จริง ๆ แล้วเนี่ยเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนี่ยก็คือรักลูกนั่นแหละ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าท่านเนี่ยจะแสดงออกยังไงคือคุณพ่อท่านเนี้ยอาจจะมีความรู้ด้านแบบว่าการสร้างด้านไม้ด้านอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็
ครับ ใช่ครับ อาจจะเป็นสถาปนิกก็ได้
ใช่ก็เลยแสดงออกในด้านนั้น หรือว่าคุณพ่อคนไหนที่แบบว่าวาดรูปลูกสาวตัวเองอาจจะเป็นจิตรกรศิลปะคือก็แล้วแต่แหละคือเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คือรักลูกของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผมคืออยากให้ลูกมีความสุข
อันนี้ก็ ถูกต้องนะก็แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยจะแสดงออกยังไงนั่นเอง
นั่นเองครับผม โอ้โฮนี่ถือว่าเป็นการแสดงออกที่สุดยอดมากๆเลย
ใช่แล้วเห็นแล้วก็โอ้ดีจังเลยนั่นเองค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันดีอะที่มา
มันสุดยอดมากเลยครับ
ใช่มันสุดยอดเห็นแล้ว แต่ว่าน่าจะน้องๆอาจจะโตไปอีกสักนิดนึงอาจจะยังเล่นไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ
ครับ
size mini นิดนึงไงโอเคค่ะ
อืม คุณพ่อก็อาจจะเพิ่มขนาดให้ก็ได้อืม
ไม่แน่ไม่แน่ต้องรอติดตามต่อไปนะคะแล้วข่าวสุดท้ายนี้นะคะ
ครับผม
ก็เป็นข่าวกิจกรรมดีๆนะคะ ของผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะโรงเรียนนานาชาตินะคะบรอมโกฟค่ะ
ใช่
เปิดรับสมัครนักเรียนนะคะ เข้าร่วมค่ะ เป็นแบบเป็นคอร์สนะตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ครับเป็น Summer Program นั่นเองครับผม
ใช่แล้วคือเขาแบ่งเป็น 3 ระดับใช่ไหม
ใช่ครับ
ระดับแรกเป็นระดับอายุเท่าไหร่คะ
ครับ Summer Program ครับรับตั้งแต่อายุ 2-7 ปีครับมีเลือกทั้ง3สัปดาห์5สัปดาห์และที่สาขารามคำแหง164นั่นเอง 164 นั่นเองครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะแล้วต่อมาก็เป็นระดับน้องๆ ระดับชั้นประถมนะคะ อายุ 8-12 ปีค่ะ
ครับ
ก็ให้น้องๆนะคะ แบบว่ามาร่วมสนุกได้ความรู้ประสบการณ์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกห้องเรียนนะคะ
อืม
เปิดสอนที่สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ
ครับผมและสุดท้ายครับสำหรับน้องๆอายุ10-17 ปีครับผม
ค่ะ ก็สามารถไปเรียนศึกษาต่อแบบว่าที่ต่างประเทศ
ใช่เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนนานาชาตินั่นเองครับผมใช่
ค่ะบอมโกฟนะคะ ก็คือมีหลายประเทศนะ มีทัศนศึกษานะคะ ทั้งประเทศอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ครับ คือได้ไปทัศนศึกษา
ใช่แล้วก็ไปเรียนด้วยนะนอกอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอิตาลีด้วยโอ้โหสุดยอดนะ
ต่างประเทศ โอ้โฮ อื้อฮือ
คืออยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่ไปถึงสวิตเซอร์แลนด์มีแต่ปาร์คสแลนด์ <laughs> ไม่ใช่แหละคนละอย่างกันก็คือ
โอ้โฮ
การเรียนภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
คือได้ไปหาความรู้นอกต่างประเทศนั่นเอง
ถูกต้องค่ะฉะนั้นนะคะ
ครับผม
ถ้าเผื่อสนใจก็สามารถติดต่อได้ค่ะ โปรแกรมเด็กเล็กนะคะ ก็คือที่สาขารามคำแหงโทรนะคะ 02-540-7122 ค่ะ แล้วก็ 7123 มี 2 เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเผื่อน้องๆ ระดับประถมกับที่อยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ 02-989-4873 ต่อ 103 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านล่าง
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ มีโปรโมชั่นก็คือถ้าสมัครภายในวันที่ 31 นะคะ พฤษภาคมได้รับส่วนลดพิเศษด้วย
โอ้โฮเป็นโพรโมชันที่สุดยอดมากเลย <chuckles>
ใช่แล้วนะคะ จริงๆ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ดูอย่างเมื่อกี้ที่แขกรับเชิญของเรามีคนหนึ่งที่แบบว่าสเปนมาเลย
อืมเป็นคนสเปนเลย
เวลาเขาพูดติดต่อสื่อสารกันคือพูดภาษาอังกฤษแล้วถามเราสองคนเนี่ยเป็นไงคะ
อืม
เกี่ยงกันออกัสสัมภาษณ์คนนั้นนะออกัสสัมภาษณ์คนนั้น
ไม่เอาพี่แวนพูดแหละ
คือจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็ได้ใช้ประโยชน์ฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยอย่างเราเนี่ยคือไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้แต่เราอาจจะไม่กล้าที่จะพูดนะคะฉะนั้นถ้า
ใช่แล้วก็กำลังจะเข้าอาเซียนแล้วด้วย
ใช่แล้วนะคะถ้าเผื่อมีเวลามีแบบว่าสะดวกไปเนี่ยก็ไปศึกษาหาความรู้ด้านภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับ
และก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราก็มีเป็นแบบว่า word think
ข้อคิดดีๆนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าในยามที่ท้อแท้ <laughs> ลำบาก ไร้ที่พึ่ง <laughs> กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ใช่นั่นเองครับผม
กำลังใจ ห้ามนิดหนึ่งห้ามพี่หน่อยโอเคนะคะก็เก็บไปฝากไว้นะคะบางทีเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับมาบ้านหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยเหนื่อยๆแล้วก็ให้กำลังใจเขาสักนิดนึงกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ซื้อขายไม่ได้นะแต่มันสร้างมาได้โดยแบบไม่ต้องใช้อะไรเลย
ครับ ครับ ใช่ ของว่ามีเป็นร้อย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 ล้านพันล้านก็ซื้อไม่ได้นั่นเองครับผม
ถูกต้องค่ะคือมันหาซื้อไม่ได้แต่มันสร้างได้นั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้รายการของเรา
ใช่ครับ
Thinkzone Show ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาบ่าย
หมดลงแล้ว
3:30 ถึง 4:30 ค่ะ
ครับ
และสำหรับวันนี้โบนัสแล้วก็
ออกัสครับผม
คู่แท้ปาฏิหาริย์นะคะต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดี
ครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายเย
เย้
้